โอ้ย
กับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี มวยหูนนท์เมืองเพชรทุกท่านนะครับกราบสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี วันนี้ก็เป็นตรงกับวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับผมก็วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับศึก มวยไทยพลังใหม่นะครับจัดที่เวทีราชดำเนินถ่ายทอดสดทางช่อง เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับนะก็เริ่มประมาณ หกโมงสิบห้า นาทีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ มวยที่ชอบนะครับก็ส่องกล้องมองเกมไปแล้วแหละก่อนที่เราจะไป วิเคราะห์วิจารณ์ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกทางช่องอ่า YouTube ทุกท่านนะครับกับสวัสดีทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามด้วยนะครับนะสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอฝากนะครับนะสองช่องทางนะครับ ช่องทางแรกก็ กลุ่มมวยนะครับกลุ่มมวยนะครับข่าวสารวงการมวยใครสนใจก็อย่าลืม นะครับนะแอดไลน์ในในในกลุ่มนั้นมีหลายอย่างนะครับมีทั้งข่าวสารมีทั้งมวยเด็ดมวยรักมวยชอบนะครับจากผมนะครับก็แอดไลน์มาที่ ไอ ดี นะใส่แอดนำหน้า N O N M P ห้าห้า นะครับ ใส่แอดนำหน้า N O N M P ห้าห้า แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งสำหรับตัวช่วยมวยตู้นะมวยหูนะศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สองมีทั้งรายเดือนรายสัปดาห์รายวัน นะครับ ผมภาคศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับศูนย์ เก้า สอง อ่าศูนย์ เก้า สี่พูดผิดศูนย์ เก้า สี่ สาม เก้า หก แปด หนึ่ง ศูนย์ สองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวมาวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนที่วิเคราะห์นี่เรามาดูน้ำหนักกันก่อนผมชอบคู่ที่สองนะคู่สองกับคู่สามเลยแดงเพชรโชคชัย บี เอส มวยไทยหนึ่งร้อยยี่สิบสามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง น้ำเงินนี่กอไก่เล็กมรัตนบัณฑิตนะครับนะ มาอ่าต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก ลดจุดหกนะครับส่วนคู่อ่าส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับนะคอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับ มาหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดหนึ่ง ลด หนึ่งจุดหนึ่ง ส่วนคู่ชกพันมงคลสองมงคลการช่าง ต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ลด หนึ่งจุดสาม ปอนด์นี่คือตัวอ่าที่มวยรักมวยชอบของผมนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลยนะครับมาวิเคราะห์วิจารณ์กันเลย อ่า เพชรโชคชัยนะครับนะ บี เอส มวยไทยนะเป็นแฝดพี่เพชรดำมวยสระบุรีนะครับ ซ้อมอยู่ที่ครูดำยิมนะครับแฝดพี่เพชรดำอายุยี่สิบสามนะครับเป็นมวยฝีมือจัดจ้านนะครับนะหลักเหลี่ยมดี นะครับพริ้วนะครับนะฝีมือมวยใช้ได้ ส่วนคู่ชกกอไก่ หมอรัตนบัณฑิตหรือว่าเจ้ากอไก่ อประสิทธิ์นะครับนะปอประสิทธิ์นั่นเอง นะเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมชวนทะเลาะล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นมีฮึดนะครับแต่ช่วงหลังนี่สภาพร่างกายนี่แพ้ มาสองไฟติดเลยแพ้ศักดิ์เล็กแพ้อ่าพรพิทักษ์นะครับ ส่วนส่วนแดงเนี่ยเจ้าเพชรโชคชัยเนี่ยก็แพ้เหมือนกันนะแพ้น็อกยกสี่ขาวพองแล้วก็แพ้ลูกขวัญนะครับนะก็คือว่าแพ้กับแพ้วันนี้ชิงกันเกิดอ่ะคู่นี้ผมชอบไปที่เพชรโชคชัยนะครับชอบมวยฝีมือจัดจ้านมองว่าเข้าไปก่อนได้ลุ้นก่อนนะครับเจ้ากอไก่ก็ต้องลุ้นไปปลายเดินบทเดินเบียดนะครับนะส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับ คอปเตอร์ ที บี เอ็ม ยิมนะครับมวยกระบี่ ซ้อม ที บี เอ็ม ยิมนะครับนะเป็นมวยเข่าฝีมือได้ครบเครื่องหลากหลายเข่าเปิดเกมมีลูกขวานหน้าเบียดเข้าไปส่วนคู่ชกพันมงคลสองมงคลการช่างนะครับนะเป็นมวยเก่ากระดูกมวยดี เตะหนักต่อยแรงอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับได้ลุ้นตลอดชอบไปที่ พันมงคลนะมองว่าลูกหนักลูกแรงนะครับมีวินาทีทองนะครับสองตัวชอบวันนี้พันมงคล นะครับแล้วก็เพชรโชคชัยนะครับสองตัวชอบฝากไว้ให้สมาชิกช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ